สวัสดีค่ะ นี่คือต้นทุเรียนนะคะ เป็นทุเรียนนะคะแบบเสียบยอดค่ะ ความสูงนะคะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ แอดมินนะคะซื้อมานะคะในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อยู่ในถุงดำนะคะ ลำต้นนะคะค่อนข้างใหญ่ค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ประมาณ สอง เซนติเมตรถึง สาม เซนติเมตรได้ค่ะ ข้อดีนะคะของทุเรียนเสียบยอดนะคะ ก็คือนะคะต้นตอนะคะจะใช้นะคะทุเรียนสายพันธุ์พื้นบ้านค่ะ ที่สามารถทนต่อสภาพอากาศได้ดีนะคะ ต้นตอนะคะก็จะมีอายุนะคะประมาณ ยี่สิบ วันถึง หนึ่ง เดือนนะคะ ก็จะนำนะคะยอดของทุเรียนสายพันธุ์ที่เราต้องการค่ะ มาเสียบยอดนะคะ การปลูกทุเรียนเสียบยอดนะคะ ก็จะได้ผลผลิตค่ะ ภายใน ห้าถึงหก ปีนะคะ จะให้ผลผลิตประมาณต้นละ สามสิบ ลูกค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นหมอนทองนะคะ แอดมินนะคะจะทดลองปลูกนะคะ ที่คันนานะคะ กลางท้องทุ่งค่ะ ปลูกทุเรียนไว้ทานเองนะคะ ตอนที่แอดมินซื้อนะคะ ทางร้านนะคะก็มีการแนะนำค่ะ ว่าให้ปลูกทั้งถุงดำเลยนะคะ โดยการกรีดที่ก้นถุงค่ะ แล้วก็กลบดินนะคะ ให้เหลือนะคะ ประมาณ หนึ่งส่วนค่ะ ลงดินนะคะ สามส่วนค่ะ โผล่ขึ้นจากผิวดินนะคะ ประมาณ หนึ่งส่วนค่ะ เพื่อให้รากที่อยู่ด้านบนนะคะ มีอากาศระบายที่ดีค่ะ ได้รับออกซิเจน ที่ดีนะคะ ทำให้รากนะคะ สามารถหาอาหารได้ได้ดีค่ะ ทุกท่านนะคะ มีวิธีการปลูกยังไงบ้างคะ ทุเรียนค่ะ ทุเรียนนะคะเป็นผลไม้ที่อร่อยนะคะ แล้วก็มี วิตามินมีคุณค่าทางอาหารนะคะ ปลูกผลไม้ไว้ทานเองนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก ปีค่ะ ให้ผลผลิตนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ